สวัสดีน้อง เยี่ยม5 วิน เดี๋ยวจะเป็นกรรมการให้
พี่หนูกลัว
นี่ พี่เขาถ่อมตัวน้องอย่าไปเชื่อน้อง
พี่หนูกลัว รถเก่าน้องเขาตั้งสามดอกเลยนะ
ระวังหัวแตกนะน้อง น้องอย่าบินนะ น้องอย่าบินนะคอยอย่างเดียวอย่าบิน <coughs> เอา ลืมมาระเบิดมาสิอุ้ย เอาละจังหวะนี้ยังไงยังไง ยังไงยังไงยังไง ยังไง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้โอ้โหเรียบร้อยคิด กับอักใช่ไหม นี่ไงนี่ไง ยังไงยังไงโอ้โหตายเรียบร้อยครับน้องตะคบ นำไปแล้ว1วิน โอ้โหไม่ธรรมดาน้อง บอกแล้วน้องอย่าอ่อยให้
น้องเขาอ่อนน้อง น้องเขาน้องเขาอ่อยให้หนู
ยังไม่ถึงคิวเรา <laughs> น้องเอาหนักๆเลยน้อง นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละ นี่ไงนี่โอ้โหแตก บอกแล้วน้องบอกให้เอาหนักๆ
ยิงคมจังครับ
มีคนชมด้วย
อะไรนะ
พี่คมจังครับ
อะไรนะ
พี่คมจังครับ
อ๋อ
เตะเห็นป๊อป
มันจะคมกว่านี้
เอาแล้วยังไงยังไงจังหวะนี้ <laughs> อย่าสับสนนะ ยังไงยังไง ยังไงยังไง รถไฟรถไฟยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา เอาละจ้องจ้องมองมอง
เยสเน็ตเน็ต
ยังไงยังไงรีบไปแล้วครับตอนนี้ตายตายเฮ้ยน้องมาฆ่าพี่เลยน้อง พี่ติดระเบิดด้วย
พี่ไม่
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ ยิงหัวเลยนั่นแหละสุดยอด 2-1ตอนนี้ตีเต็มแล้วครับตีไข่แตกแล้วครับ ไข่แตกเลย
พี่เน็ตหนู
<laughs> เลยเหรอ นี่แหละเน็ตเน่าอ่ะ
เน็ตเรา
เอาไป ยังไงยังไง ยิงระยะไกลประมาณ30 ล้าน เอาเนี่ยตอนนี้เจอกันแล้วเจอกันแล้วรู้ตำแหน่ง ละยกซ้ายยกขวายกซ้ายขวาอย่ามายิงพี่นะ ยังไงเรียบร้อยแล้ว2วิน2ตี
ไป
ตื้นแล้ว อย่างนั้นแหละเรียบร้อยสุดยอดเอง
เราบอกแล้วน้องเขาอ่อยให้หนู
พร้อมอย่าอ่อยสิ น้องตะขบอย่าอ่อยให้เขาสิ โอ้ย
ครับผม
<laughs> พี่บอกตะขบแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยจะทำโทษโอ้โหเรียบร้อย3-2เฮ้ยน้องยอมไม่ได้นะน้องเอาหนักๆหน่อย หัวแตกเลยอ่ะ ไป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  นี่ส่งตัวแทน คิดสวยจัง อู้หูเรียบร้อย
ว้าย
ยิงพี่เลยหนู เยี่ยม ตอนนี้3 เท่าแหละ
พี่ไม้หนูกลัว
อย่ากลัวอย่ากลัวเขา เอาไปละ
หนูกลัวน้องเขาอะ
เอาละแล้วเฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่พี่นะ เออนั่นแหละนั่นแหละ ไปไป โอ้โหวะเรียบร้อย 4-3 ได้ไงอ่ะ ไม่ธรรมดา ทำไมพี่คมจังอ่ะ
สั่นไปหมดแล้วเนี่ย
เอาละเอาแล้ววินนี้จะปิดได้หรือเปล่าจะปิดได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
พี่ไม้กดดันอะ
ได้หรือเปล่าอุ้ยเอาดิเอาดิ เอาแรงๆเอาแรง
ว้าย
<laughs> แตกเลยเฮ้ยไอ้หนูตรงนี้ ยิง นั่นแหละ
โหน้องเลย18เองอะ
อย่ายิงจุดซ่อนเล็บพี่นะยิงหัวแหละดีเลย เอาละจังหวะนี้ ยังไงสี่เท่า
น้องอย่ายิงพี่พี่เมา
สี่เท่าแล้วสี่เท่าแล้ว
เฮ้ยยังไม่เห็นเลยอะ
เมาต้องลุมโทรม ยังไงยังไงจังหวะนี้ ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่นะอย่ายิงพี่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ เออนั่นแหละ ไปละยังไงยังไง ติดตามชีวิตเอาไป ไปเรียบร้อย
ไป
เรียบร้อย
แพ้
ขอยิงเหยื่อ
Red team win.
ได้ผู้ชนะแล้ว น้องเต้ยเยอะ
Maybe I've been stepping back, heading south, car sick on a Tuesday, making cash, blacking out, heartless in a few ways. Shit for luck.